ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เรายังอยู่กับแชมป์สามสมัยณพนักงานตรวจคุณภาพสินค้าจากบุรีรัมย์ที่วันนี้ต้องมาเจอกับหนุ่มขายข้าวแกงแดนสตอที่ขอมาคว้าทุนหวังนำไปปิดหนี้มาเอาใจช่วยทั้งคู่กันครับ
แชมป์ในวันนี้แชมป์สามสมัยสะสมเงินทุนอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทจากเงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยพี่นาจากบุรีรัมย์ เฮ้ พี่นาสวัสดีคร
คัรับสวัสดีคร
บ เชิญคัรับพี่
บ
วันนี้พี่ต้องเสียงดังหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผม <laughs> เอาละลุยกันเลยด่านต่อไปพบกับหนุ่มขายข้าวแกงแดนสตอฮะที่ขอคว้าทุนปิดหนี้ที่เรื้อรังให้กับครอบครัวแบงค์จากจังหวัดตรัง เฮ้แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับตรงนี้ครับแบงค์ เออ แนะนำตัวหน่อยพี่เบา
สวัสดีครับผมชื่อนายทิวาแป้นชูนะครับอายุสิบสามปีครับอ่าชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับมาจากจังหวัดตรังนะครับ
อ๋อมาจากจังหวัดตรัง
ครับ ตรังครับ
ตอนนี้ขายข้าวแกงอยู่
ใช่ครับค่ะ
ข้าวแกงชื่อว่า
ร้านข้าวแกงมะขามคู่ครับ
ร้านข้าวแกงมะขามคู่
ใช่ครับ
เราอยู่ข้างต้นมะขามสองอันเหรอ
อ่าเมื่อก่อนตอนที่ที่เก่านะครับจะอยู่ข้างต้นมะขามแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เขาซื้อไปแล้วครับก็เลยไปอยู่อีกที่หนึงครับผม
เออ ย้ายที่ใหม่แต่แบรนด์เรายังอยู่
ใช่ครับผม
อ๋อที่ร้านมีเมนูกี่เมนู
อ่ามียี่สิบถึงยี่สิบห้าเมนูครับ
โอ้ยเป็นอาหารใต้ล้วนๆรสเด็ดยังไงมันเด็ดที่ไหนยังไง
ใช่ครับใช่ครับ รสเด็ดก็คือเผ็ดเข้มข้นครับถึงรสชาติแน่นอนครับ
ตามแบบแกงใต้จังหวัดตรังเนาะ
ใช่ครับผม
ไปดูเรื่องราวของแบงค์กันครับ
ตอนนี้นะครับผมทำอาชีพลูกจ้างร้านข้าวแกงครับเป็นร้านนาครับผมเป็นแกงใต้ชื่อร้านว่าแกงใต้มะขามคู่ครับผมเปิดอยู่ที่บ่อวินครับชลบุรีเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับผม ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับผมจะหยุดทุกวันจันทร์ครับร้านก็จะเป็นอาหารรสจัดนะครับจะเผ็ดหน่อยก็กลมกล่อมหน่อยครับมีเมนูค่อนข้างที่จะให้เลือกเยอะนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมนูครับราคานะครับถ้าเกิดเป็นราดข้าวนะครับสองอย่างก็คือห้าสิบบาทครับถ้าเป็นใส่ถ้วยนะครับก็อย่างละแกงหมูปกติทั่วไปก็สี่สิบครับถ้าเป็นแกงเนื้อก็ห้าสิบครับ ส่วนเมนูที่ขายดีนะครับก็จะเป็นแกงพริกหมูครับก็แกงเนื้อครับผมหมูทอดก็คือเป็น signature เลยครับ กิจวัตรของผมในแต่ละวันนะครับผมก็ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งครับผมก็ไปเปิดร้านหั่นผักล้างจานเช็ดโต๊ะเช็ดช้อนเช็ดจานอะไรประมาณนี้ครับเตรียมตัวเปิดร้านในช่วงเช้าครับผมเปิดร้านแล้วนะครับก็จะเป็นช่วยตักแกงครับผมช่วยอะไรที่ช่วยกันทำได้ก็คือช่วยช่วยกันครับที่ร้านเราจะมีกันทั้งหมดหกคนนะครับทั้งหมดก็จะเป็นญาติกันหมดเลยครับน้ากับป้าเป็นแม่ครัวสองคนครับผมที่เหลือก็คือคอยเป็นลูกมือครับช่วยช่วยกันตักช่วยช่วยกันผัดอะไรประมาณนี้ครับผม ร้านเปิดมาทั้งหมดสิบปีแล้วนะครับผมเพิ่งมาช่วยน้าได้สามปีครับก็อยากได้รายได้เพิ่มจะได้แบ่งเบาภาระลงช่วยแม่จ่ายหนี้ ครอบครัวทั้งของผมทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเจ็ดคนครับผมก็จะมีพ่อมีแม่มีพี่สาวครับผมพี่สาวแล้วก็มีพี่สาวคนกลางแล้วก็จะมีหลานอีกสองคนครับพ่อกับแม่พี่สาวคนกลางครับทำอาชีพสวนยางอยู่ที่ใต้นะครับส่วนผมกับพี่สาวคนโตทำอยู่ที่ชลบุรีครับ ก่อนหน้าที่จะมาช่วยงานที่ร้านนะครับผมก็จบมสามอยู่จากที่ใต้ครับซึ่งตอนนั้นแม่กับพ่อก็ไม่มีเงินส่งผมเรียนต่อครับเพราะว่าพ่อแม่ผมมีหนี้รายวันครับ ใจจริงของผมก็อยากเรียนต่อนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรแล้วครับถ้าสมมติว่าเราขยันก็เราก็สามารถมีโอกาสเหมือนคนอื่นๆครับ ทุกวันนี้นะครับผมก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัดมากที่สุดครับอย่างข้าวนะครับก็ผมก็จะกินที่ร้านครับอันไหนที่ไม่จำเป็นนะครับผมก็จะไม่ใช้ไม่จ่ายครับเพราะว่าผมจะเก็บตังค์ไว้ก็จะใช้ส่งให้แม่ใช้หนี้ที่บ้านด้วยครับ หนี้รายวันนะครับเกิดมาจากตอนแรกก็แม่ก็มากู้เป็นค่าใช้จ่ายบ้างกู้ซื้อบ้างครับได้รายได้ไม่พอจ่ายปุ๊บอาทีนี้ก็ต้องยืมมาจากคนโน้นมาปิดคนนี้แล้วยืมมาจากคนนี้ปิดคนโน้นมันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าดินพอกหางหมูครับ ตอนนี้ทุกคนในบ้านก็ขยันทำงานกันนะครับอยากให้หนี้ก้อนนี้มันหมดไปให้ไวที่สุดครับ เป้าหมายที่มาวันนี้นะครับผมอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งครับเพื่อไปปิดหนี้ให้ที่บ้านครับผมเป็นหนี้ที่ไปกู้มาจากคนในหมู่บ้านหลายๆคนนะครับเพื่อที่จะเอามาหมุนเวียนในครอบครัวครับมีทั้งรายเดือนรายอาทิตย์บางเจ้าก็มีเป็นรายวันครับ ตอนนี้ก็เป็นหนี้เรื้อรังมา แปดเก้า ปีแล้วครับ ถ้าหนี้ก้อนนี้หมดไปนะครับชีวิตผมกับครอบครัวครับก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ครับไม่ต้องทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ขนาดนี้ครับแต่ทำงานเพื่อเอาเงินไปใช้ชีวิตครับ ผมก็อยากที่พาแม่ไปเที่ยวบรรยากาศดีๆครับที่พักดีๆเพื่อที่จะได้เป็น ครั้งหนึ่งของครอบครัวครับที่ได้ทำร่วมกัน ที่ผมสู้นะครับผมอยากเห็นภาพที่ว่า ครอบครัวผมไม่มีหนี้สินครับและผมก็ตั้งใจที่จะทำมันให้ดีที่สุดครับ
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
จริงๆเทคนิคดีหมดนะครับแต่เพลงนี้ผมไม่ชอบเรื่องมันไม่มีหนักเบา มันเหมือนคนพยายามท่องเนื้อเหมือนเหมือนพยายามเอาให้ถูกไว้ก่อน